สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ได้ Mini projector ตัวนี้มานะครับ เป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับเพิ่งได้มาตัวนี้ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับของของจีนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์จีนหรือ Mini projector นะครับ ตัวเล็กๆมีมีฐานตั้งแบบนี้เลยนะครับ สะดวกนะครับในการฉายขึ้นกำแพงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะกดเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะมีแสงออกมาทันทีครับแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ปรับเอานะครับ แบบนี้ครับแม่สวยงามครับแสงก็พอได้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์จีนเขาทำมาดีมากครับ เป็นรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้มีแอปต่างๆ อย่างเช่น YouTube แล้วก็ Netflix ในการชมภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการต่อ Wi-Fi แล้วก็เข้า YouTube ในเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ อ่า นี่ครับมาแล้วนะครับ มันจะมีแอป Netflix กับ YouTube ให้ แล้วก็มี Google Play Store ให้นะครับ คุณผู้ชมครับ มีดาวน์โหลดแอปได้ด้วยนะครับ นี่ครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีแอป YouTube ได้นะครับ ทีนี้ในการเข้าใช้งานจะดู YouTube เราต้องต่อ Wi-Fi ให้ก่อนนะครับ ให้กดมาที่คำว่า Setting ครับตรงนี้ Enter ไปเลยครับ อ่า Setting ลงไป นี่ครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วมันจะมีให้เชื่อมต่อ แต่ตอนนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ นี่ครับ Network Internet นั่นเองนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อถ้า Connect ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงอินเทอร์เน็ตนะครับ Network and Internet นะครับ เราก็เข้า YouTube ได้เลยครับ เปิด YouTube ขึ้นมานะครับ กด Enter ที่ YouTube นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่ครับ YouTube มาแล้ว มันก็จะเข้าแอป YouTube นะครับ นี่ครับ ก็หาหาคลิปดูได้เลยนะครับ จะดูคลิปไหนใน YouTube ก็เลื่อนลูกศรซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างได้เลยนะครับ นี่ครับ อย่างเช่น โอ้นี่รายการอะไรยี่สิบห้าตุลาคม รายการโหนกระแสอ่ะผมลองดู ผมลองดูโหนกระแสก็ได้นะครับอ่าลองดูอ่า นี่ครับมีโฆษณามานะครับ มีโฆษณา เดี๋ยวดูลองดูรายการโหนกระแสใน YouTube นะครับ คุณผู้ชม อ่า นี่ครับ โอ้ ชัดเจนชัดแจ๋วเลยครับ คุณผู้ชม แต่ต้องให้อย่าให้แสงเข้าเยอะนะครับ นี่ครับ ปิดไว้ ผมปิดผ้าม่านไว้นะครับ
ปาล์มด้วย
อ่านี่ครับ
ตอนนี้ป๊ากับแม่ปาล์มคือเขาก็แยกใช่ไหมคะ
อันนี้ดูดู YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ
น้าก็พูดกับทางแม่กับป๊าปาล์ม แล้วก็บอกปาล์มว่าวันนั้นโทรคุยกันว่า
อ่ะลองดู
ปาล์ม
ลอง back มาแล้วไปดูอย่างอื่นดูภาพยนตร์นี่หนังสงครามเต็มเรื่องอ่ะลองดู ภาพยนตร์ใน YouTube ดูนะครับสะดวกนะครับไม่ต้องต่อโทรศัพท์มือถือเลยก็ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับชัดเจนครับ ภาพก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จอใหญ่ด้วยนะครับสายจอใหญ่ด้วยนะครับ นี่เราเราควบคุมแสงแบบนี้นะครับมีผ้าม่านก็ปิดผ้าม่านไว้ ก็ดูกลางวันได้เลยนะครับคุณผู้ชม ดู YouTube ได้สบายครับคุณผู้ชมครับ ขอให้เรามี Wi-Fi ต่อนะครับอ่ะผม back กลับ เดี๋ยวเรากลับปุ่ม Home นะครับนี่ปุ่ม Home กดปุ่มนี้ปุ่ม Home นะครับไปที่ปุ่ม Home เดี๋ยวจะลองไปที่ Netflix นะครับ Netflix เนี่ยมันจะเป็น สมาชิกรายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้สมัครสมาชิกก็จะไม่สามารถเข้าชมภาพยนตร์ที่ Netflix ได้นะครับมันจะบังคับเราเลยต้องสมัครนะครับนี่ครับ คือถ้าไม่สมัครเนี่ยยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชมจะต้อง ทำการสมัครสมาชิกนะครับด้วยการ เข้าไปล็อกอินหรือว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ มันจะมีคำว่า นี่ครับล็อกอินเห็นไหมครับอยู่ขวามือสุดนี่ครับตรงนี้ ก็กดล็อกอินไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้อ่ะสมมุติว่า เรากดล็อกอินไปเห็นไหมครับ มันก็จะมาเข้าสู่หน้าล็อกอินให้เรา อ่าเขาเรียกอะไรครับใส่อีเมล ใส่ password เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะมันเป็นระบบสมาชิกนะครับไม่ใช่ของฟรีเหมือน YouTube นะครับอันนี้อันนี้ Netflix นะครับ Netflix จะต้องนี่ครับมันจะมาให้เราใส่ ใส่ ระบบสมาชิกก็คืออีเมล address เราแล้วก็ password นะครับเพราะฉะนั้น เราดู YouTube นี่แหละครับของฟรีนะครับมีภาพยนตร์ให้ดูนะครับมีภาพยนตร์ให้ดูเยอะแยะเลยนะครับใน YouTube นะครับไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะดู YouTube นี่แหละครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่มี ข่าวข่าวมีภาพยนตร์ ให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับใน YouTube ไม่ต้องกลัวนี่ครับ
เรื่องนี้หน่อยค่ะ The iCon
นี่ครับ
เมื่อวานเนี้ยทนายวิทูลอะไปเยี่ยมน้องปอ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามนะครับเครื่องจีนผลิตนะครับจีนทำมาถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
แล้วได้มาอีกสี่ออเดอร์ สี่ออเดอร์เป็นสี่คำสั่งให้ไปจัดการ
อ่าถ้าท่านใดสนใจนะครับผมขายนะครับเครื่องนี้
อยู่ในนั้นเนี่ยนะ
ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมขายเครื่องละ
ใช่ ใช่
สามพัน บาทนะครับ เครื่องละ
ไม่ต้องเตรียมเรื่องประกันตัวผมผมอยู่ได้
สามพันบาทคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับที่ศูนย์แปดหนึ่ง
แต่สี่ออเดอร์ที่ไปจัดการมา
ห้าแปดห้าหนึ่ง เก้าเก้าแปด
จำได้ว่าทนายวิทูลเขาบอกว่า
ครับเดชชาติพงเกต จาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลักๆเลยจะเน้นไปที่ผู้หญิงที่ชื่อกอไก่ใช่ไหม หนึ่งในนั้นที่